เออเพิ่งออกจากไข่หรือว่าเพิ่ง เพิ่งเพิ่ง
ออกค่ะ
ออกออกจากไข่หรือเพิ่งลอกตัวอ่ะเธอ ตัวเล็กมากอ่ะ ตัวเล็ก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 มากเลยพี่ไคน์ทำไงดี จะจับได้ไงอ่ะ ดูดิ
กระดาษ
กระดาษเหรอ กระดาษเขาก็จะขาขาดแขนขาดอะสิทำไงดีอะ
วินานี้นานี้มาเพิ่งจับ
ไม่กล้าจับอ่ะ น่าสงสารน่ะ เราจะเลี้ยงหรือว่าเราจะปล่อยก่อน
ปล่อยไปเลยค่ะ
ปล่อยใช่ไหม
ก็ไปข้างนอกไง
ถ้าไปทางนอกแล้วนกจะไม่กินมันเหรอ
ไม่เอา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 ช่วยหน่อยอ่ะ
เราก็ช่วยนี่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  นี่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 
เอาไปข้างนอกมันน่ากลัว
เอาไปข้างนอกอะไรเนี่ย มันน่ากลัวเนี่ยอ้ายจะเข้าโซฟา จะเข้าโซฟา อันตรายนะน้องกลัว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณเธอออกไปเถอะ เด็กๆกลัว ไม่มีมือจับอ่ะ พี่ไคน์ช่วยหน่อยสิ
เนี่ยใครกลัวมันอยู่ดิ
<laughs> ตัวเท่าบ้านกลัว ดูดิ ให้ฉันผู้หญิงคนเดียวต้องมา take care คุณจิ้งจก
ไปไปไปเข้าฟ้า
มามีกลัวมันเข้าโซฟา คุณเธอ
มันยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตายสิ คุณเธอเอาอย่างนี้แล้วกันเราจะจับคุณเธอเบาๆแล้วไปปล่อยนะ ไปอยู่หลังบ้านเราก็ได้นะ
บ๊ายบาย ไม่เอาละกลัว เอาไป
โอ้ย ตัวเท่าบ้านเท่าเมือง กลัวจิ้งจก
พี่เร็วเร็ว
นะ ไปอยู่หลังบ้านก่อนนะจะได้ปลอดภัย ถ้าไปอยู่ข้างนอกเดี๋ยวคุณจะไม่ปลอดภัยนะคะคุณ ไปอยู่หลังบ้านก่อนนะ ไปอยู่แอบๆนะ อ่ะ อยู่ในนี้นะ ไป